สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ใน Pet Simulator อีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เราจะมา rebirth ครั้งที่ 6 กันค่ะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากที่อัปเดตมาหลายวันแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้มีการ rebirth เลย ตอนนี้เราไปเก็บสัตว์เลี้ยงตัวที่ดีๆมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราโชว์สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดตอนนี้ให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้า Dominus Mushroom นั่นเองค่ะ เป็น rainbow นะคะ มีพลังอยู่ที่ 98.2 billion ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ พลังก็น่าจะใช้ได้นะคะ แต่ว่าก็ยังมีบางตัวที่ดีกว่านี้อีกค่ะ เสียดายมากนะคะ ที่เราไม่ได้ตัวนั้นมานะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีgossip เล็กๆ จะมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ หลังจากที่เราไป rebirth มาแล้วค่ะ ไปกันเลยดีกว่านะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่ Rebirth 6 นะคะ เป็นการ Rebirth ครั้งที่ 6 ของเรานะ เราจะได้เป็น Charge Egg นะคะ แล้วก็ Golden Egg ค่ะ แล้วก็ของรางวัลอีกมากมายนะคะ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เพิ่มขึ้นด้วย มา พร้อมแล้ว ไปกันเลย โอ้ rebirth เรียบร้อย ลอยมาเลยค่ะ เอาล่ะ รับของรางวัลซะหน่อย โอ้ ของรางวัลดีมากเลยนะคะ โอเค ตอนนี้area แรกของเรานะ ถูกปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ทุกคนที่บอกว่าเรามีgossip มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือช่วงนี้แฮกเกอร์ระบาดค่ะ ช่วงนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่บางตัวนะคะ ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นมากเป็นพิเศษ แล้วก็มากผิดปกติด้วยค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ได้บังเอิญทราบข้อมูลมา ว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งนะคะ ที่ถูกแฮกเกอร์ dupe มาค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนเหมือนกันนะคะ แต่มันทำให้เขานั้นได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตัวนั้นมาได้แบบไม่จำกัดเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงตัวที่เราว่านะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะ อยู่ที่ Tech Chest นะคะทุกคนนี่เลยนะ เจ้า Agony Cyber Agony ค่ะ ตอนนี้นะคะมีจำนวนอยู่ที่ 50,000 กว่าตัว ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตอนที่เราใช้ Tech Key มาเปิดเนี่ย ได้ค่อนข้างยากมากเลยนะคะ ใช้กุญแจกี่อันน่ะ ก็ไม่สามารถที่จะได้เจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะจำนวนของเจ้าตัวนี้นะก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนทำให้ผิดสังเกตค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ Developer นะคะก็ยังไม่มีการแก้ไขอะไรใดๆ ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตัวนี้ Cyber Agony เนี่ยก็มีราคาลดลงไปจนถึง 45.3 ล้านแล้วค่ะ อาจจะมีโอกาสนะคะที่สัตว์เลี้ยงตัวนี้จะราคาหล่นไปเรื่อยๆ ถ้าแฮกเกอร์พวกนี้ยังไม่หยุดค่ะ เพราะว่าจำนวนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่ได้เป็นการผิดพลาดจากเทคนิคอะไรนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นข้อผิดพลาดที่สามารถทำให้แฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาโจมตีระบบได้ จนทำให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นแบบไม่จำกัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูที่ Trading Plaza กันเลยดีกว่านะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเกลื่อนกลาดแค่ไหน ไปกันเลยดีกว่าค่ะ เราเห็นว่ามันมีเยอะมากนะคะ ทุกคน บางคนเนี่ยขายกันเป็น 10 10 ตัวเลย ไม่รู้ว่าคนนั้นไปซื้อต่อเขามา หรือว่าเป็นแฮกเกอร์กันแน่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปแอบดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน คนนี้เขาขายทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ มันเยอะมากเลยนะ เอาจริงๆ น่าจะมีขายเกือบทุกบูธเลยอะ่ะ นี่บูธนี้ก็มีนะคะ 1 ตัวค่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะทุกคนคนนี้นะ มีขายอยู่ประมาณแบบเป็น10 10ตัวเลยค่ะ เราไม่รู้ว่าเขาไปซื้อต่อมาจากที่ไหนนะคะ แต่ว่ามันเยอะเกินกว่าที่เขาจะได้รับมาเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเกลื่อน map ไปหมดเลยนะคะ มีใน Trading Plaza เกือบทุกเซิร์ฟเลยค่ะ ใครจะซื้อก็ต้องระวังหน่อยแล้วกันนะคะ เผื่อว่าเจ้าแฮกเกอร์เนี่ยจะสามารถเพิ่มจำนวนได้มากกว่านี้อีก ราคาจะตกลงไปมากกว่านี้ไม่รู้ด้วยนะ พวกแฮกเกอร์พวกนี้นะคะ ได้ข่าวมาว่ายังได้รับ gift จาก Big Game เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่อีกด้วยนะคะ โดยที่ทาง Developer เนี่ยไม่ได้มีการจัดการอะไรเลยด้วยค่ะ แต่ว่าคนที่พยายามเล่นเกมอย่างเราเนี่ยกลับไม่ได้อะไรเลยสักตัว มันน่าน้อยใจใช่ไหมล่ะคะ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะที่ทำให้คนหลายคนเนี่ยอยากจะเลิกเล่นเกมนี้ค่ะ เอาละค่ะ แต่ว่าเรานะคะก็จะเล่นมาด้วยความพยายามของเราแล้วเนาะ เอาละค่ะ ใครอยากจะแฮกก็แฮกไป เรามาใช้แรงกับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยผ่าน area ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ มาทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็น area แรกนะสำหรับโลก2นะคะทุกคน เราจะค่อยๆผ่าน area ต่อไปกันเลยนะคะ เรียบร้อย สัตว์เลี้ยงมีพลังสูงมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถฟาร์มเหรียญได้เยอะมากขึ้นด้วยนะ ตอนนี้เราผ่านไปที่ area 107 แล้วค่ะ ก็เหลืออีกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้ไปถึง area สุดท้ายนะคะทุกคน ฝากสัตว์เลี้ยงไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมากันนะ เอาละค่ะทุกคนพอเรา rebirth เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะไม่พลาดนะคะ ที่จะมาลุ้นสัตว์เลี้ยงไททานิกอีกเช่นเคย แล้วก็วันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงไททานิกที่น่ารักมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้า Skate Cat นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้เลยนะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราชอบเขามากๆเลยนะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรายังมีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ของเขาอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูก่อนนะ นี่เลยค่ะ เจอแล้ว นี่ เป็นไงน่ารักไหม นี่เลยค่ะ เจ้า Doodle Cat นะคะ ซึ่งหน้าตาเหมือนกับเจ้า Skate Cat เลยนะ อาจจะเหมือนกันเดะเลยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะ หน้าตาเขาดูเหมือนกันเป๊ะๆเลยค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้เลย ตื่นเต้นไหมทุกคน เอาล่ะ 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 มาลุ้นกันนะคะ เอาล่ะ ไปกันเลย เย้ ได้ Exclusive Egg มาแล้วนะคะ 10 ใบว้าวตื่นเต้นมากอะ่ะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาดีมากเลยนะ อยู่ที่ 21.4 ล้านเลยค่ะ มีทั้งหมด 10 ใบเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราขอ boost โชคนิดนึงนะคะ boost โชคตอนนี้เราเลเวล 9 เองนะ ต้องใช้ทั้งหมด 6 อันเลยนะคะ ทุกคนถึงจะสามารถที่จะได้ luck เลเวล 10 มาครองนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 เองอะ่ะ โห ต้องลงทุนตั้งเยอะแน่ โอเคค่ะ มา ราคาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสามารถเพิ่มโชคได้ถึง 250%เลยค่ะ เอาล่ะ กดใช้เลยแล้วกันนะ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ น้ำยารวมนะ แล้วก็ luck potion เลเวล 10 ค่ะ แต่ว่าหนังสือของเราตอนนี้เนี่ยสิ ทุกคนมันยังเป็นเลเวล 8 อยู่เลยอะตอนนี้เขาสามารถทำเป็นเลเวล 9 ได้แล้วนะ นี่เลย สามารถเพิ่มโชคได้ถึง 155% เลยค่ะ ต้องใช้ทั้งหมด 6 เล่มนะคะ ถึงจะสามารถเพิ่มโชคได้ จริงๆมันเพิ่มได้แค่ 10% น่ะ เราว่าเราใช้เป็นเลเวล 8 ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเลเวล 9 มาแล้วกันเนาะ เอาละค่ะ เพิ่มโชคมาเรียบร้อยแล้วนะ ความโชคดีกำลังมานะคะทุกคน มาเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะ ตื่นเต้นมากแล้วนะ เอาละค่ะ ชึบ ทีละใบแล้วกันเนาะ เอาล่ะ ใบเพิ่มโชคมาแล้วสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ โอ้โห ได้เจ้าคอกี้มานะคะ แต่ว่าเป็นตัวเล็กนะทุกคน เห็นแบบนี้ไม่ใช่ตัวใหญ่นะ เอาละค่ะ ใบต่อไปกันเลยนะ ชึบ ตัวใหญ่ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ ไททานิก ตัวใหญ่ ไททานิก อ้าโห เจ้าคลาวนะคะ มีโอกาสเปิดได้ที่ 35% ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ เอาละค่ะ ต่อไปกันเลย ตัวใหญ่ไททานิก สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ ไททานิก ไททานิก โอ้โห ได้เจ้าคอกี้มานะคะ ขอมาดูราคาของเขาหน่อยแล้วกันนะ สัตว์เลี้ยงตอนนี้นะคะ Exclusive ของเราราคาอยู่ที่ 1.71 ล้านค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าคลาวเมื่อกี้นะ ราคาจะอยู่ที่ 2.59 ล้านค่ะ ราคาดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะ ได้มาแล้ว 3 ตัวนะคะ ก็ยังไม่ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่อย่างที่เราคาดไว้นะ Sketch Corgi เนี่ยราคาอยู่ที่ 110 ล้านเลยค่ะ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่ราคาสตาร์ทได้แรงมากเลยนะคะ อัปเดตมาแค่ 2-3 วันเท่านั้นเองนะ ปกติเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 40-50 ล้านนะคะ ตอนนี้พุ่งไปถึง 110 ล้านเลยทีเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ Sketch Dragon ตัวนี้ก็ราคาสูงเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ 159 ล้านค่ะ เอาละนะ มา ต่อกันเลยนะคะทุกคน ชึบ เอาล่ะ ตัวใหญ่ไททานิก ตัวใหญ่ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ โอ้ ได้เจ้า dragon มาค่ะ ว้าว น่ารักเหมือนกันนะคะ เปิดสัตว์เลี้ยงให้ดูหน่อยละกันเนาะ เป็นสีเขียวด้วยน่ารักมาก อ่ะ ใส่เข้ามาทีละตัวเลย โอ้โห อ๋อ มันมีความแตกต่างอยู่ คือเป็นแบบเหมือนกระดาษเลยค่ะ ไม่ได้มีความลึกหนาเหมือน doodle นะคะทุกคน แต่ว่าเป็นสเก็ตก็คือสเก็ตจริงๆนะคะทุกคน ไม่ได้มีความตื้นความลึกเลยค่ะ เป็นกระดาษแบบนี้เลยค่ะ เท่มาก ชอบนะคะ เย่ เราได้มาครบทั้ง 3 ตัวแล้วนะ เอาล่ะ ต่อกันเลยนะคะ มา ตัวใหญ่ไททานิกต้องมาแล้ว ไททานิก ไททานิก โอ้โห Sketch Cow ก็ถือว่าโชคดีนะ น่ารัก น่ารัก ต่อกันเลยค่ะ ไททานิก ไททานิก Sketch Cat Sketch Cat โอ้โห คอกี้ค่ะ มันเหมือนมีแวบหนึ่งที่มันจะดูแบบเขย่าช้าๆนะคะ เราก็นึกว่าจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่มาแล้ว เอาละค่ะ ต่อกันเลยดีกว่า ตัวใหญ่ไททานิก ตัวใหญ่ไททานิก ตัวใหญ่ โอ้โห สเก็ตคอกี้ค่ะ เหลือ3ใบสุดท้ายแล้วนะ ตื่นเต้นมาก ตัวใหญ่ไททานิก ใบเพิ่มโชค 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 ตัวใหญ่ไททานิก โอ้โห สเก็ตคอกี้อีกแล้วค่ะ ทุกคนเราว่าเราอยากจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วล่ะ ไททานิกต้องมาแล้วรอบนี้ขอเถอะ โอ้โห สเก็ตคาวหมดหวังไปอีกแพ็คแน่เลยอะเหลือใบสุดท้ายแล้ว เหลือใบสุดท้ายแล้วทำยังไงดี ทำยังไงดี เฮ้ย ตัวใหญ่สักตัวก็ไม่ได้เลยนะคะ ตัวใหญ่ไททานิก ไททานิก ไททานิกต้องมาแล้ว โอ้โห สเก็ตคาวมาอีกตัวค่ะ แย่ละสิคะ หมดไปแล้วค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์สัตว์เลี้ยงทุกตัวให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ จริงๆมันน่ารักนะ นี่นะคะทุกคนได้มาแล้วทั้งหมด 10 ตัวนะคะ ที่เป็นสัตว์เลี้ยงสเก็ตนะคะ มันก็หันซ้ายหันขวาได้นะคะ เป็นทริคเล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะทุกคน แล้วก็เจ้าดราก้อนก็ยังบินได้เหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าจะบินเหมือนกระดาษก็ตามเถอะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ